สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ พอดียุ่งหลายอย่างครับ ก็เลยไม่ได้มา อัปเดตเกี่ยวกับ ต้นพันธุ์มันสำปะหลังให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ อันนี้ครับต้นมันสำปะหลังอันนี้ตัดเตรียมไว้ปลูกนะครับ ตัดได้สักประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วครับ นี่เป็นจากภาพนี่เป็นระยอง 72 นะครับ หรือระยองก้านแดง 81 ขนตางอน เกล็ดมังกรจัมโบ้ ผมว่าพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่ชื่อรับรองพันธุ์ของเขาคือระยอง 72 ครับ เนี่ยครับ ระยอง 72 จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ผลผลิตดีนะครับ ผลผลิตต่อไร่ดีนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์แป้งจะมีเป็นบางพื้นที่ บางพื้นที่ไม่ค่อยมีแป้งครับ หัวใหญ่ครับ ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็ไร่ละ 5 ตันไม่ขาดแล้วครับ ถ้าบำรุงดินหน่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนาะ ไม่ใช่ทิ้งเลย ถ้าทิ้งเลยเดี๋ยวหาว่าโกหกอีก ปลูกไปไม่ใส่ปุ๋ยไม่ดูแล มันไม่ได้ 5-6 ตันนะครับ นี่คือระยอง 72 นะครับ เนี่ยครับ ต้นกำลังพอดีปลูกครับ ฝนก็ตกอยู่ครับ แต่ไม่กล้าปลูกครับ อากาศมันร้อนจัดครับ รอสัก สำหรับพื้นที่ผมนะ น่าจะ อย่างเร็วสุดก็สิ้นเมษาครับ ช้าสุดก็น่าจะปลายพฤษภาครับ หรือกลางๆพฤษภาครับ ฝนช่วงนั้นน่าจะดีจะลง บ่อยหน่อยครับ ปกติเขาปลูกกันนะครับ ช่วงนี้แต่มาปีนี้ปีที่แล้วไม่กล้าปลูกครับเขตเนี้ยผมก็ไม่ให้แม่ปลูกครับ อันนี้เป็นพันธุ์ที่แม่ปลูกนะครับ ระยอง 72เขา อันนี้เป็นห้วยบง 90 นะครับ พามาชมต้นห้วยบง 90 เนี่ยครับ ตัดไว้เหมือนกันครับเนี่ย ห้วยบง 90 นะครับ กำลังแตกใบครับ ถามว่าเอาไปปลูกตอนนี้ก็กำลังพอดีปลูกครับ ตัดใส่กล่องก็น้ำหนักไม่เยอะครับ ได้หลายท่อนครับ ท่อนมันเบาลงแล้ว แต่ไม่ถึงกับแห้งนะครับ ต้นยังสดอยู่ บง 90 พวกนี้ผมแบ่งให้อยู่นะครับ กล่องละ 150 บาท รวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางครับ เป็นต้นของผมเองครับ ต้นผมเองผมก็ตัดส่งให้ได้อยู่ครับสำหรับใครที่อยากเอาไป ปลูกขยายปลูกทดลองพันธุ์นะครับเนี่ยครับ ต้นสะอาดปลอดโรคนะครับ นี่ครับ ถ้าต้นไหนเป็นโรคนี่เกิดมาเขาจะเป็นเลยครับ นี่คือห้วยบง 90 นะครับ อันนี้ไม่ใช่ห้วยบงนะครับ เป็นพวงเพชรนะครับ ต้นน่าจะปนมาครับปน เขาเอาไปซ่อมครับ แต่ต้นลักษณะนี้แยกได้อยู่ครับ นะครับ ห้วยบง 90 ครับเนี่ยครับ ใบเขาจะออกหอกประมาณนี้ครับห้วยบง 90 แป้งดีนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งดีครับห้วยบง90เป็นห้วยบงต้นตรงนะครับ ตัวเนี้ย ถัดจาก ห้วยบง80ครับตัวแรกเป็นต้นโค้งเป็นห้วยบง60 80 90ล่าสุดเป็นห้วยบง100ครับ แต่ผมเทียบดูแล้วผลผลิตพอๆกันครับกับห้วยบง90ครับ ต้นลักษณะอะไรก็คล้ายๆกันครับ ห้วยบง90สำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับระยอง15นะครับผมติดต่อขอซื้อจากพี่ที่รู้จักอยู่นะครับ แต่แย่หน่อยครับปีนี้ทุกปีเขาขายให้ไม่แพงครับ ปีนี้ต้องซื้อเขาต้นละประมาณ8 บาทครับ ต้องขอแล้วเขาให้มาไม่เยอะด้วยครับให้มาแค่1,000 ต้นเองครับ นั่นหมายถึง 8,000 บาทครับ ราคาต่อกล่องเนี่ยถ้าใครจะแบ่งนะครับผมบอกเลยว่า น่าจะ300ขึ้นนะครับ เพราะไม่ใช่ต้นของผมเองที่ต้นผมเองที่ขายก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ประมาณ200 250ครับประมาณนี้ไม่เกินนี้แต่ของเขาที่ขอซื้อเข้ามา1,000 ต้นเนี่ยเพราะผมว่าจะเอามาขยายไว้ เขาบอกต้นละ8 บาทผมก็ตกลงไปแล้วได้500ต้นได้1,000 ต้นก็คงต้องเอาไว้ครับเพราะว่าไม่มีปลูกผมเองก็ไม่มีปลูกเนาะ ก็เลยต้องซื้อเขา แต่ถามว่าแพงไหมมันก็ค่อนข้างแพงอยู่ครับ ต้นละ8 บาท มาตัดใส่กล่องนะผมบอกเลยต้นทุนอ่ะ200อัพครับ ต้นทุน ค่า เฉพาะค่าส่งกับค่าต้นพันธุ์เนี่ยก็น่าจะ250แล้ว แล้วค่าตัดค่าออกไปส่งไปอะไรอีกรวม COD เข้าไปอีกโอ้โห หนักอยู่ครับปีนี้ระยอง15สำหรับท่านที่อยากได้เนาะ ก็ ถ้าส่งได้ก็น่าจะประมาณ หลังสงกรานต์ไปครับบอกเขาตัดอยู่แต่เขาถ้าบอกตัดไว้เสร็จเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกครับผมก็จะเอาเข้ามาเก็บไว้เหมือนกันสำหรับระยอง15ครับ ส่วนตรงนี้เป็นพวงเพชรครับตัดออกมาจากไร่เหมือนกันครับพวงเพชรอันนี้ เนี่ยครับมันสำปะหลังพันพวงเพชรก็จะต้นประมาณนี้ครับ ครับ ก็เก็บไว้ทำพันธุ์ครับปีนี้ผมปลูกเยอะขึ้นมาหน่อยครับก็ประมาณ 40-50 ไร่ครับ ก็ใช้ต้นพันธุ์หลายๆพันครับแล้วแต่ดิน ปลูกขาย ดินถูกกับดินช่วงไหน แต่ห้วยบง90สวยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ สั่งได้ครับต้นกำลังพอดีครับปลูก กำลังพอดีปลูกตัดแช่น้ำยาให้ครับไปถึงก็ปลูกได้เลยสำหรับพื้นที่ที่อยากได้นะครับ ช่วงนี้ผมมีพวงเพชรนี่นะครับแล้วก็ระยอง7281ห้วยบง90พิรุณศรีครับ ผมส่งให้ทาง YouTube ช่วงนี้นะครับ150 บาทรวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับพันธุ์ที่กล่าวมาเนาะ ส่วนระยอง15ก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีนะครับ นอกนั้นพันธุ์อื่นยังไม่มีเข้ามานะครับที่ผมหมดแล้ว ถ้าซื้อเขามันอาจจะเป็นราคาใหม่นะครับแจ้งพี่ๆทุกท่าน ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ เพราะถ้าต้นผมเองอ่ะ ผมแบ่งให้ไป ทดลองไปขยายกันครับ แต่ถ้าซื้อมาก็ต้องบวกเพิ่มเนาะบวกค่าที่ค่าเขาซื้อมา บางทีบางคนก็เข้าใจครับบางคนก็บอกโอ้ จะขายไปสร้างตึกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าใครรู้จักผม ผมจะเป็นคนขาย แบ่งต้นพันธุ์ที่ไม่แพงนะครับ ไปปลูกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ มันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะครับ ลักษณะต้นเขาก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นระยอง72ครับตรงนี้ แม่น่าจะลืมเอามาใส่ด้วยกันครับ ต้นมันแตกแล้วมันดูง่ายครับพวงเพชร ต้นจะอมม่วงอมอะไรประมาณนี้ครับยอดเขา สียอดสีอะไรเขา นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ 0987122933 ครับ 0987122933 ครับ สำหรับท่านที่อยากได้ไปขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ ระยอง15มาเดี๋ยวจะอัพลงทาง YouTube นะครับแจ้งทาง YouTube ก่อนเลย เพราะผมจะไว้ปลูกก็เหลือแบ่งถ้าจะแบ่งได้ก็คงไม่เยอะนะครับระยอง15ปีนี้สำหรับรอบนี้ครับ เพราะมันจะหาแบ่งไม่ได้ครับ หาแบ่งเขาไม่ได้ก็เลยต้อง เก็บไว้ปลูกเองครับเดี๋ยวปีหน้าไม่มี แบ่งพี่ๆที่อยากได้ครับนี่ก็โทรมาหลายคนอยู่แต่ ไม่มีต้นพันธุ์ให้ครับ พอดีขึ้นมาไล่นะครับวันนี้ว่างเลยขึ้นมาปกติจะขายของอยู่ที่ร้านนะครับ เนี่ย เลี้ยงหมาครับ นี่พวงเพชรนะครับพวงเพชร นะครับ ยังไม่กล้าปลูกครับแห้งยังแล้งอยู่ครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่ อยากได้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังครับ นี้ก็ให้ชมบรรยากาศอยู่ไร่ครับ นี่มานอนที่ไร่นะครับเป็นพ่อนะครับแต่พ่อมานอนครับผมไม่นอนครับผมนอนอยู่ที่บ้านครับ เฝ้าร้านครับ ครับ ทำคอกวัวครับนี่วัวปล่อยไว้นะครับ ส่วนมากคนที่ปลูกมันสำปะหลังก็เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรนะครับแถบอีสานเรานะครับผมก็เป็นคนอีสานนะครับโทรมาก็คุยได้ครับคุยอีสานได้ที่ต้องพูดไทยเพราะเผื่อพี่ๆภาคกลางครับเขาไอ้นี่ อาจจะได้ฟังสะดวกขึ้นนะคนอีสานเราก็ฟังได้อยู่แล้วครับผมก็พูดได้นะครับพูดอีสานโทรมาก็คุยอีสานกับผมได้ครับไม่เป็นไร อันนี้วัวครับเลี้ยงไว้ครับเนี่ยราคาค่อนข้างย่ำแย่ครับตกมาปีนี้ ปกติต้องเงินต้อง 2-3 แสนนะครับปีนี้ขายหมดนี่ไม่รู้จะถึงแสนหรือเปล่าแสนกว่าบาทนี่แหละ <laughs> ก็เลี้ยงไว้ครับให้พ่อเลี้ยงไว้ครับ ไม่แบ่งขายครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวปืนเฝ้าไร่เฝ้าสวนให้ พี่ๆน้องๆที่สนใจอยากครอบครองอาวุธปืนนะครับ อันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะครับ คือเรามาอยู่ไร่อยู่อะไรเงี้ย ใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนาะ ถ้าใครอยากแบบ อยากให้ผมเอามารีวิวว่าขั้นตอนการทำยังไงอะไร เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงให้ครับสำหรับ ขั้นตอนการซื้อ ปืนถูกต้องตามกฎหมายเนาะใช้เฝ้าไร่เฝ้าสวนครับ นะครับ เฝ้าชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ เรามีปืนไว้เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนาะกลางคืนก็ไม่รู้ว่าโจรขโมยจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวก็ลองคอมเมนต์ดูครับ เดี๋ยวผมจะออกมารีวิวให้อยู่เพราะผมซื้อปืนยาวมากระบอกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ลาพี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ